สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการ ถอนการติดตั้ง root นะครับ ก็คือการ unroot นะครับ เจ้าตัว Magisk นะครับ ออกจากตัวมือถือของเรานะครับ ก็คือทำให้มือถือของเรานะครับ กลับไปเป็นเหมือนมือถือที่ไม่ได้ root นะครับ แต่ ถ้ากรณีที่มือถือนะครับลง Custom ROM แบบเครื่องนี้ ต่อให้เราถอน root มือถือมันก็ยังเป็น Custom ROM อยู่นะครับ ต้องไปทำการติดตั้ง ROM เดิม แต่ถ้าเราถอน root แล้วก็สามารถใช้งานแอปธนาคารได้โดยที่ไม่ต้องซ่อน root นะครับ ได้ตามปกติเลย ก็วิธีการถอน root นะครับ ก็ไม่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากอะไรเลย แต่เดี๋ยวผมจะโหลดโปรแกรมที่ใช้เช็คเครื่อง root มาให้นะครับ root checker นะครับ แบบนี้เพื่อนำมาเช็คอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะติดตั้งก่อน นี่คือโปรแกรม Root Checker นะครับ โดยตัว Magisk นะครับ ก็ ขึ้นสถานะอยู่นะครับว่าตัวเครื่องถูก root แล้ว ผมจะใช้ Root Checker นะครับ ในการเช็ค ก็นี่นะครับ ขึ้นขออนุญาตสิทธิ์ Super Su ด้วยนะครับ นี่นะครับ device ของคุณถูก root นะครับ it root Android 11 นะครับ แบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น Mi 10T Pro นะครับ Apollo อย่างนี้ ผมจะทำการถอน root นะครับ ก็จะเข้ามาที่แอป Magisk นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเปิดแอป Magisk มา วิธีการถอนการติดตั้งของตัวแอป Magisk นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ถอนการติดตั้ง Magisk แล้วก็ อย่าเพิ่งกดอะไรนะครับ ให้เรานะครับเลือกตัวเลือกนะครับ กู้คืน Image นะครับ ตัวนี้ ฝั่งขวานะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ให้เรากดที่ถอนการติดตั้ง Magisk อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ถอนการติดตั้งแบบสมบูรณ์นะครับ ฝั่งซ้าย มันก็จะรัน เจ้าตัว Image ตัวเดิมขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็จะรีบูตมือถืออัตโนมัติเลย เมื่อรีบูตมาแล้วนะครับ มือถือนะครับ ก็จะไม่มีแอป Magisk แล้วนะครับ คือ Magisk จะถูกถอนไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ไม่มีละ ทีนี้เราจะใช้ตัว ผมจะใช้ตัว Root Checker เช็คอีกทีนึงครับ แต่ device ก็ขึ้นว่า is not rooted นะครับ ก็คือว่า ไม่ได้ถูก root แล้วประมาณนี้ครับ ก็ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ สามารถทำเองได้เลยง่าย ๆนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจ Channel ช่องมั่วไปเรื่อยของผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ